คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ เมืองไทยใส่กับชยกร เอา ลุยเลยเต้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์รับดิ เลื่อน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 เฉยเลื่อนเฉยเลื่อนเฉย เลื่อนเฉยเวทีไม่ดี พื้นเวทีไม่ดีพื้นเวทีไม่ดี โอ้ยเฮ้ย เอาดิ เฮ้ย นวมขาวนี่เป็นเมืองไทยนะครับ เอาดิชยกรเอ้ยเอาแล้วโดนแล้วเว้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย ใส่เลย ใส่ไปเฮ้ยใส่ไปเตะเอาดิเด็ดอุ้ย เฮ้ยตำรวจตำรวจเอาตำรวจเด็ดยังไงยังไง เอาเอาเอา เอาเอาเอ้ยใส่ไป จิ้มท้องไปเฮ้ยเมืองไทยไม่สนชนอย่างเดียวเมืองไทย เอาเอาเอาใส่ไปเตะใส่ไปเออใส่ไป เอาเอา เดี๋ยวไอ้หมดยกเอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่ไป ใส่ไปดิ เอาดิ เอาดิเอาท้องนี่เตะจิ้มท้องนี่เตะเออท้องนะเออนั่นแหละ เออพี่ล่างต่อยบนเอ้ยจิ้มคืนเฮ้ยมีจิ้มคืนเว้ยมีตัดลำตัวเอ้ยบวกเข้าไปตัวนี้เอาเอา ไปไป เฮ้ยเอาเอายังไงเอาโดนแล้วดาบเดชโดนแล้วท้องท้องอัพอัพอัพ อ่า เอากดหัวอ่าโอเคกดหัวลูกนี้ไม่ได้นะเมืองไทยนะไม่ได้ เอา เอาอีกนาทีหนึ่งแล้ว เอา ไปไปเลยนาทีเดียว โอ้ โอ้ โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ดังปั๊บดังปั๊บ โอ้ยเต็มหมัดแล้วเอาแล้วเมาเอาแล้วตำรวจเมา เอาเอาโดนแล้ว ชยกร เมืองไทยยังไงเอา เอ้ย เฮ้ย เร็วครึ่งนาทีสามสิบวิ เอา เอาเร่งเร่งสามสิบวิเร็ว เอาปุ๊บปุ้ย ปุ๊บปุ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ ยโอ้ย เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วตายแล้วไปแล้วเร็วเร็วน็อกได้น็อกเลยโอ้ย อ่าพักพักเออโอ้มันครับ